มาแล้วครับผมวันนี้ก็มาช้าแต่มานะครับผมก็จะพาทุกคนมา ดู งาน meeting ที่บ้านหัวเรือนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในมุมมองของผมนะก็คือผมอาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปตอนเขาแข่งว่าวอะไรกันนะครับแล้วก็กฎในการแข่งว่าวผมก็ไม่รู้นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผม
อยากบอกเลยครับ หาทางเขาบ่พอครับผม รถติด
รถติดมากครับข้างในก็ติดนะ
การการบริหารเนี่ย
ตรงนู้นก็ติด
บริหารยังไงครับเนี่ย
ไม่ได้ครับข้างหลังก็ติด รถตู้ก็โอ้ ติดจนต้องร้องขอชีวิตครับตอนนี้คือปวดเยี่ยวมากปวดฉี่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือรถติดแงกไม่ไปไหนทราบมาว่าข้างหน้านะครับจะมี รถที่เขาโหลดเตี้ยนะครับไปติดคันนาเออ โหลดกันเข้าไปเตี้ยๆเนี่ยเป็นไงทีนี้ <laughs> เออก็ด้วยความที่ว่าเขาจำเป็นด้วยแหละจริงๆเขาก็ไม่อยากไปครับรถเตี้ยๆแต่ว่าด้วยรถมันติดเขาเลยจำเป็นต้องเลี้ยวลงมา เออแล้วไอ้ข้างหลังก็ดันไปดันไปแล้วทีนี้ก็ติดนะเรียบร้อย ท้อแท้ หิวข้าวก็หิวครับตอนนี้
ฝากไม่นะครับรถติด
เออเอาไว้เลยเอาไว้
เบิ่งส่งคือจิบ่ได้แล่นง่ายหรอก
เออ อยู่อีกนานนะครับตอนนี้อุ้ยไปแล้วไปแล้วขึ้นรถแล้ว ตอนนี้นะครับผมรถที่ติดคันนานะครับก็คานรถเขานะครับติด เพราะว่าเขาโหลดเตี้ยมาอ่าไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ครับตอนนี้ก็กว่าจะได้ที่ได้ทางครับก็นาน พอควรครับก็ตอนนี้ได้กางเต็นท์แล้วก็ตั้งสถานที่ตั้งแคมป์เรียบร้อยครับผม แล้วทีนี้ครับบรรยากาศก็ดีมากเดี๋ยวผมจะไปเตรียมว่าวกันนะครับผมเตรียมว่าวที่น้องเข้ามาด้วยกันนะครับมาแข่งร้อยเซนครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูหลักแข่งก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือเขาจะเอาไว้วัดความชันแข่งกันนะครับ ส่วนกติกงกติกาอะไรผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้แข่งผมเลยไม่สนใจเรื่องกติกาครับอันนี้ก็พามาชมกัน เขาก็จะมีหลักวัดอย่างนี้นะครับผมอ่ะไปกันต่อครับก่อนที่จะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมครับก็จะพามาดูไฟก่อนครับไฟนี้ผมจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี สองหลอดครับแล้วก็แบตพ่วงออกมาข้างนอกวิธีนี้จะทำให้แบตหรือว่าไฟของเราสว่าง ยันสว่างนะครับอืมแล้วก็สว่างครับผม สอดแจ้งเอาง่ายๆก็พ่วงแบตออกมาอย่างนี้เลยแบตก็ใช้กับว่าวร้อยเซนก็จะขนาดเล็กหน่อยนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าสำหรับหลอดไฟแค่สองดวงยังไงก็อยู่ได้ครับผม เอาละทีนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน ที่เขาเอาว่าวไว้ประดับนะครับ ก็พิธีกรเขาก็จะบรรยายอะไรของเขาไปนะครับ อันนี้คือ บรรยากาศ เอ่ออันนี้ก็เป็นกองอำนวยการด้วยแหละครับผมลืมบอกไปครับตอนนี้ผมก็พาน้องมาลงชื่อนะครับคือว่าวนี่เพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยนะครับผ้าก็ไม่เรียบไม่รีดเลยนะครับ ครับบรรยากาศก็คึกคื้น ครับผม คนเยอะมากวันนั้น ในส่วนของร้านค้านะครับผมก็มีเพียงพอที่จะให้เราไปซื้อและจับจ่ายใช้สอยนะครับผม เพื่อที่จะหาอะไรมากินประทังความหิวนะครับผมผมก็ได้ลูกชิ้นมาหนึ่งถุงแล้วก็ต้มมาม่านะครับผมคือตอนนั้นหิวข้าวมากตอนรถติดนี่แบบหัวร้อนเลยครับเพราะว่าหิวข้าวนะครับผมว่าวผมก็มานะครับแต่ว่ามันวิ่งไม่ได้ครับผมไม่ได้เอาหางมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือมัน มันเอาเออมันอะไรอะบ้านผมเรียกเสี่ยวนะครับคือมันใส่ไปใส่มาผมกลัวมันจะไปเกี่ยวคนอื่นตกนะครับไม่ก็ตัวเองนี่แหละขาดไปนะครับก็เลยไม่ได้วิ่งนะครับดูของคนอื่นไปนะครับ ครับในส่วนของกลางคืนก็ไม่มีอะไรมากครับก็วิ่งวิ่งเล่นๆนอนๆไปครับผมก็ ไม่มีอะไรมากกลางวันก็เช่นกันกลางวันนี้ผมสปอยไว้ก่อนเลยว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เหมือนกันนะครับ <laughs> ครับพอเช้าเท่านั้นแหละครับผมความบรรลัยก็มาถึงนะครับทุกคนเห็นทุ่งกว้างนั้นไหมแล้วก็เห็นห้องน้ำห้องนี้ไหม ใช่ครับผมเห็นแล้วแต่ว่าผมไม่เห็นมันมีน้ำนะครับผมแล้วก็ ผมได้เข้าไปแล้วนะ <laughs> แล้วความบันเทิงก็เกิดขึ้นนะครับเข้าไปแล้วห้องน้ำ น้ำไม่มีโอ้โห ผมก็เลยเรียกน้องไปช่วยเออเกือบตายนะครับตอนนั้น แหมห้องน้ำก็เต็มด้วยบันเทิงเลยทีนี้ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับก็ จะมีว่าวแล้วครับ แล้วก็คนที่เข้ามาตอนกลางคืนเขากลับหมดแล้วนะครับช่วงเช้าๆเนี่ย เพราะว่าเขาน่าจะมาแคมปิ้งเฉยๆนะครับเขาไม่ได้มาวิ่งว่าวส่วนที่เหลือก็คือส่วนในในส่วนของการวิ่งว่าวนะครับ ก็หลังจากนี้ในงานแข่งว่าวที่บ้านหัวเรือนะครับก็คงจะมีแค่นี้ครับเพราะว่า แบตผมหมดนะครับผมคือแบตกล้องหมดแบตโทรศัพท์หมดไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยนะครับตอนเช้าก็บรรยากาศตอนเช้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็แข่งว่าวกันแล้วก็กลับ ก็ประมาณสองโมงเนาะกลับบ้านก็ไม่มีอะไร บรรยากาศนี่ก็ดีคือแต่ว่าผมก็น่าเสียดายอยู่ที่ผมเอาว่าวไปแล้วมันไม่ได้วิ่งเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หางไปนะครับถอดหางแล้วก็สนูก็ไม่ได้ต่ออะไรไว้นะครับผมครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ